สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูเก๋นะคะ อ่าวันนี้คุณครูเก๋จะมาสอนในหนังสือ เรียนชุดทักษะพัฒนาการเรียนรู้ปฐมวัยนะคะ เล่มวิชาภาษาไทยนะคะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่หกเลยค่ะ อ่า หน้าที่หกนะคะ นี่นะคะจะเป็นเลขหกไทยอยู่นะคะ คำสั่งนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนอ่านและเขียนพยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูกแล้วระบายสีภาพนะคะวันนี้คุณครูจะให้เด็กทำในหน้าที่หกก่อนนะคะ พยัญชนะตัวแรกก็คือ อ่าต่อจากสับต่อจากหน้าที่แล้วนะคะก็คือทอมนโททอ ทอผู้เท่าตอ นอเนนอดอเด็กดอนะคะ อ่าเดี๋ยวเด็กๆมาฝึกเขียนก่อนนะคะ เด็กๆฝึกเขียน พร้อมๆกับคุณครูเก๋นะคะเดี๋ยวคุณครูเก๋จะเขียนให้ดูหนึ่งหนึ่งตัวนะคะ อ่าตัวทอมันโทก่อนนะคะ อ่า นะคะตัวทอมันโทแล้วตัวอื่นๆให้นักเรียนเขียนเองนะคะ ต่อไปนะคะ ทอผู้เท่าทอ อ่าเดี๋ยวคุณครูเก๋เริ่มม้วนหัวก่อนนะคะ เด็กๆทำตามคุณครูเก๋เลยนะคะ อ่านะคะได้แล้วนะคะหนึ่งตัวทอผู้เท่าทอนะคะส่วนตัวอื่นๆนักเรียนก็เขียนเหมือนเดิมนะคะ อ่าต่อไปด้านล่างนะคะ นอเนนอ อ่าเด็กๆเริ่มก่อนเริ่มม้วนหัวก่อนนะคะ อ่าม้วนหัวแล้วค่อยๆลากโค้ง เหมือนถอถุงก่อนแล้วก็โค้งม้วนหัว อ่าแล้วค่อยๆลากขึ้นไปนะคะ อ่านอเนนนอนะคะ ตัวอื่นๆก็เหมือนเดิมให้นักเรียนเขียน เหมือนเดิมนะคะ ต่อไปดอเด็กดอนะคะ นักเรียนก็ม้วนหัวก่อน ม้วนหัวจากข้างในก่อนนะคะ แล้วค่อยๆลาก อ่า นะคะ ตัวอื่นๆนักเรียนก็เขียนให้ครบทุกตัวนะคะ และเมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้ว ให้นักเรียนฝึกอ่าน แล้วก็อย่าลืมระบายสีภาพนะคะ ระบายสีภาพให้สวยเลย เนี่ย ทอมนโท ทอผู้เฒ่า นอเนน แล้วก็ดอเด็กนะคะ นักเรียนระบายสีภาพด้วย อ่า ในหนังสือเล่มนี้คุณครูเก๋ก็ฝากไว้ให้เด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เด็กๆอย่าลืม ฝึกเขียนด้วยตัวเองนะคะ และพยายามระบายสีให้สวย แล้วก็อย่าลืมทบทวน อ่านหนังสืออะไรด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ